สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง King Motor ช่องที่นำเสนอเรื่องราวยานยนต์ รถทหารและนวัตกรรมแห่งอนาคตที่จะพาคุณไปสัมผัสกับเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดทั้งในประเทศและต่างประเทศ หากใครที่ชื่นชอบการรีวิวรถยนต์ รถถังและยานเกราะต่างๆ อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่พลาดทุกคอนเทนต์ใหม่ๆที่เราจัดเต็มมาให้ และในวันนี้เราจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับการเปิดตัวครั้งยิ่งใหญ่ของ V หนึ่งร้อยห้าสิบ Tank Thailand สองพันยี่สิบหก รถถังไทยรุ่นใหม่ล่าสุดที่ผ่านการอัปเกรดและพัฒนาเทคโนโลยีขั้นสูงให้ตอบโจทย์การรบยุคใหม่ได้อย่างสมบูรณ์แบบ V หนึ่งร้อยห้าสิบ Tank Thailand สองพันยี่สิบหก คือการกลับมาอย่างยิ่งใหญ่ของรถถังตระกูล V หนึ่งร้อยห้าสิบ ที่เคยเป็นตำนานในด้านความอเนกประสงค์และความทนทาน รุ่นใหม่นี้ได้รับการปรับปรุงตั้งแต่โครงสร้างพื้นฐานไปจนถึงระบบภายใน เริ่มต้นจากเกราะป้องกันที่ได้รับการพัฒนาใหม่ใช้วัสดุคอมโพสิตขั้นสูงที่มีคุณสมบัติในการกระจายแรงระเบิดและป้องกันการเจาะเกราะจากกระสุนเจาะเกราะพลังสูงได้ดีกว่ารุ่นเดิม จุดเด่นของเกราะรุ่นนี้คือความเบาที่ผสมผสานกับความแข็งแกร่ง ทำให้รถถังยังคงความคล่องตัวสูงแม้จะเพิ่มการป้องกันที่แข็งแกร่งกว่าเดิม ด้านอาวุธ V หนึ่งร้อยห้าสิบ Tank สองพันยี่สิบหก มาพร้อมปืนใหญ่อัตโนมัติรุ่นใหม่ที่สามารถยิงได้ทั้งกระสุนเจาะเกราะและกระสุนระเบิดแรงสูง ทำให้รองรับสถานการณ์การรบที่หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นการโจมตีเป้าหมายรถถังหรือสิ่งปลูกสร้าง อีกทั้งยังมีระบบควบคุมการยิงอัจฉริยะที่ใช้เซ็นเซอร์ตรวจจับความร้อนและระบบเลเซอร์ในการเล็งทำให้การยิงมีความแม่นยำสูงแม้ในสภาพแวดล้อมที่ยากลำบาก รวมไปถึงระบบป้องกันเชิงรุกที่สามารถตรวจจับและตอบโต้ขีปนาวุธต่อต้านรถถังได้ทันที ในส่วนของสมรรถนะการเคลื่อนที่รถถังรุ่นนี้ติดตั้งเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบเจเนเรชันใหม่ที่มีพลังสูงกว่าเดิมและประหยัดเชื้อเพลิงมากขึ้น ทำให้สามารถวิ่งได้ด้วยความเร็วสูงสุดที่มากกว่ารุ่นก่อนหน้า อีกทั้งยังมีระบบกันสะเทือนที่พัฒนาขึ้นใหม่เพื่อรองรับสภาพพื้นที่หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ภูเขาพื้นที่ลาดชันหรือพื้นดินโคลนก็สามารถเคลื่อนที่ได้อย่างมั่นคงและรวดเร็ว จุดนี้ถือเป็นการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญเพราะทำให้รถถังสามารถตอบสนองภารกิจได้ทุกสถานการณ์ ไม่ว่าจะเป็นการลาดตระเวน การโจมตี หรือการสนับสนุนภาคพื้นดิน ภายในตัวรถ V หนึ่งห้าศูนย์ สองพันยี่สิบหก ได้รับการออกแบบใหม่ทั้งหมดเพื่อรองรับการปฏิบัติการที่มีประสิทธิภาพสูง ห้องบังคับการติดตั้งจอแสดงผลดิจิทัลครบชุด เชื่อมต่อกับระบบสื่อสารดาวเทียมและระบบควบคุมการรบกลาง ทำให้ผู้บังคับการสามารถรับข้อมูลแบบเรียลไทม์และวางแผนยุทธวิธีได้อย่างมีประสิทธิภาพ ลูกเรือภายในยังได้รับการคุ้มครองด้วยเกราะเสริมและระบบควบคุมอากาศภายในที่สามารถป้องกันสารเคมีและชีวภาพ ระบบไฟฟ้าและวงจรควบคุมทั้งหมดใช้เทคโนโลยีใหม่ที่มีความเสถียรสูง พร้อมระบบสำรองที่ช่วยให้สามารถทำงานต่อได้แม้ในกรณีฉุกเฉิน นอกจากนี้ วี หนึ่งห้าศูนย์ สองศูนย์สองหก ยังเน้นความยืดหยุ่นในการใช้งาน ไม่ว่าจะเป็นการปรับเปลี่ยนอาวุธหลักให้เหมาะสมกับภารกิจ การติดตั้งระบบอุปกรณ์เสริมเช่นเครื่องยิงจรวดปืนกลหนักหรือแม้แต่โดรนลาดตระเวนระบบโมดูล่านี้ช่วยให้รถถังรุ่นใหม่สามารถปรับตัวเข้ากับยุทธวิธีที่แตกต่างกันได้อย่างหลากหลาย จุดเด่นอีกอย่างคือความสามารถในการทำงานร่วมกับกองกำลังผสมทั้งในและต่างประเทศ เพราะมีระบบการเชื่อมต่อมาตรฐาน เอ็น เอ ที โอ ที่ช่วยให้สามารถแลกเปลี่ยนข้อมูลการรบและการสื่อสารได้อย่างไร้ขอบเขต ในด้านการป้องกันตัวเองนอกจากเกราะที่แข็งแกร่งแล้ว วี หนึ่งห้าศูนย์ สองศูนย์สองหก ยังมาพร้อมระบบตรวจจับภัยคุกคามรอบทิศทางด้วยเรดาร์และกล้องอินฟราเรดแบบ สามร้อยหกสิบ องศาสามารถเตือนภัยล่วงหน้าเมื่อตรวจพบการยิงหรือขีปนาวุธที่เข้ามา ระบบควันพรางตัวอัตโนมัติถูกออกแบบมาให้ทำงานทันทีที่ตรวจจับอันตราย ช่วยให้รถถังสามารถหลบเลี่ยงการโจมตีได้อย่างทันท่วงที ความสำคัญขององค์การพัฒนา วี หนึ่งร้อยห้าสิบ Thailand Tank สองพันยี่สิบหก ไม่ได้อยู่แค่ในเรื่องของเทคโนโลยีและการรบเท่านั้น